แฟนดอม Team Fortress 2 ประเทศไทยพร้อมกันหรือยัง มีอะไรเหรอ กับการรวมตัวอีกครั้งที่ต่างออกไปจากทุกปี แรม3ค่ำเดือน11ปีมะโรงนี้ เราคนโง่เขาจะมารวมตัว มาเป็นเหยื่อให้กับปีศาจแห่งขุมนรกในวันนี้ Team Fortress 2 Meet the Meet Up Season 3 ตอน Scream Fortress รวมพลชาว Team Fortress 2 อีกครั้ง ที่งาน Thailand Game Show ปี 2024 ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ 20 ตุลาปี 2024 นี้ แล้วเจอกันเราทหารรับจ้าง
รถเข็นกำลังจะถึงจุดสุดท้ายแล้ว
จงล่องหน ได้เวลาเวทมนต์แล้ว เฮกซูฟิอาวลู อาร์มทูสเตพูริโอ
ไม่ได้เป็นต้นฉบับแต่บอกตามตรงนะฉันรักสมอง
ออสเกลภาคไทย ดาวน์โหลดเล่นฟรีได้แล้ววันนี้ โอลิเวอร์ถอยไป ยาย เฮ้ย ไอหัวฟักทอง พร้อมกลับบ้านเก่าหรือยัง สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Team Fortress 2 อีกครั้ง ก็เป็นอีกครั้งที่เรากลับเข้าสู่อีเวนต์ฮาโลวีนกับ Scream Fortress ปี 2024 และในปีนี้พี่เลยจะพาน้องๆไปทัวร์ด่านใหม่ทั้ง 7 ด่าน แถมปีนี้ยังมีโหมดใหม่เข้ามาอีก 2 โหมด ฟังแค่นี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป พี่เรดก็ขอฝากรายการใหม่กับ TF Shot รายการที่พี่เรดและพี่อนาช่วยกันทำที่จะทำให้น้องๆรู้จักกับอาวุธ Team Fortress 2 มากขึ้น และก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 4,000 1,444 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เลสและทีมงาน วิธีเข้าไปเล่นด่านใหม่ๆนั้นก็ง่ายเหมือนเคยเหมือนทุกปี เพียงแค่คลิกหมวดหมู่อื่นออกไป และกดหมวดหมู่ฮาโลวีนแนะนำเท่านี้ก็ได้เล่นกันแล้ว ไปหยิบขนมนมเนยมาให้ผอม งานนี้ทั่วกันยาว ก่อนออกทัวร์ทุกครั้ง เราต้องรู้ข้อมูลสักหน่อย ว่าปีนี้เราจะเจอกับอะไรบ้าง Scream Fortress ปี 2024 เป็นกิจกรรมฮาโลวีนประจำปีของเกม Team Fortress 2 ที่ถูกพัฒนาโดยชาว community ของเกม Team Fortress 2 ได้มีการเพิ่มด่านใหม่เข้ามา 7 ด่านพร้อมตกแต่งอีก 21 ชิ้นท่าถอนเยาะเย้ยอีก 4 ท่า เอฟเฟกต์ใหม่ถึง 22 แบบ และ skin เปลี่ยนสีอาวุธอีก 12 รายการ และก็มีโหมดใหม่ที่น่าสนใจอีก 2 โหมด ที่อยู่ใน 2 ใน 7 ของด่านใหม่ และก็มีการแก้ไขบางโหมด อย่าง Zombie Infection เพื่อให้ตัวเกมนั้นมีความสมดุลและสมบูรณ์ แถมยังมีการอัปเดตความสามารถของอาวุธบางชิ้นในโหมด MVM เพื่อความสะดวกสำหรับผู้เล่น และนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆของ Scream Fortress ปี 2024 ก่อนจะเล่นเกมแต่ละด่านก็อย่าลืมกด Contractor ด้วย เพราะถ้าทำภารกิจสำเร็จก็จะได้ของตกแต่งฮาโลวีนมาใช้ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เริ่มออกทัวร์กันเลยดีกว่า Fringy Flare ยินดีต้อนรับสู่โรงละครวิปโยค ซึ่งถูกเนรมิตโดยหมอผีผู้ชั่วร้ายอย่างเมรัสมัส เขาทุ่มเงินไปมากกว่า 12,000 เหรียญเพื่อที่จะสร้างสวนสนุกนี้ไว้ทำกำไร แต่สวนสนุกนี้ไม่เป็นดังที่คาดหวังไว้ และเขาต้องรีบใช้หนี้ก่อนที่แก๊งยากุซ่าจะมาเอาคืน พอเจ้าตัวดันไม่รู้ว่าดอกเบี้ยนั้นแพงสักแค่ไหน มารัสมัสที่ไม่มีทางเลือกมากนัก จึงต้องหันไปพึ่งพาศัตรูที่เขาไล่ฆ่ามาทุกๆปี โดยการขายไอเทมอัปเกรดให้กับพวกทหารรับจ้างคล้ายๆกับการอัปเกรดสิ่งต่างๆในหมวดหมู่ MVM และด่านนี้อยู่ในหมวดหมู่ Control Point ด่านที่เราทหารรับจ้างต้องคอยป้องกันและยึดครองเพื่อนำชัยชนะมาสู่ทีม แต่ถ้าหากว่า player ยังรู้สึกว่าการอัปเกรดอาวุธนั้นยังไม่พอใจเมรัสมัสก็มีสินค้าใหม่มานำเสนอ โดยการติดตั้ง Power Upgrade Canteen เพื่อที่จะได้ซื้อสินค้าพิเศษของเมรัสมัสอย่างน้ำยาขยายร่างโครัสซัสที่จะทำให้เหล่า player นั้นกลายร่างเป็นยักษ์ใหญ่และบดขยี้ศัตรูให้แหลกลาน แต่ถ้าหากฝ่ายตรงข้ามเป็น Engineer Gaming เราก็มี Pumpkin Buster ฝันร้ายของ Engineer จะกลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่น่ากลัวกว่าเดิม หรือคุณสนใจอยากจะลองถอดวิญญาณให้ตัวเองกลายเป็น ghost ไปหลอกให้อีกฝ่ายหัวใจวายตายเลยดีไหม และเมรัสมัสก็ยังมีของเล่นอีกหลายอย่างที่พร้อมจะสูบเงินหมายถึงให้คุณได้ทดลองเล่นในด่าน Fringy Flare นี้ ถ้าสงสัยว่าเราจะได้เงินมาจากไหน ทางทหารรับจ้างต้องทำการยึด point หรือสังหารทีมตรงข้าม และไม่ต้องห่วงว่าเราจะได้เงินคนเดียว เพราะเงินตรงนี้จะเป็นระบบแชร์ ถ้าหากว่าเพื่อนร่วมทีมสังหารอีกฝ่ายได้ เราก็จะได้รับเงินมาส่วนหนึ่ง แต่ถ้าหากว่า player หรือเพื่อนร่วมทีมของคุณนั้นถูกสังหาร ค่าเงินของเราก็จะถูกลดลงไปด้วย เพราะงั้นจงบริหารเงินให้ดีเหล่าทหารรับจ้าง เพราะชัยชนะขึ้นอยู่กับฝีมือและการอัปเกรดของคุณ Circus ขอต้อนรับเราทหารรับจ้างเข้าสู่ด่าน Circus โรงละครสัตว์ที่ไร้โชว์เพราะว่าเราทหารรับจ้างต้องมาเป็นคนแสดง ด่าน Circus นั้นได้รีเมคมาจากด่านนิวเคลียร์และอยู่ในหมวดหมู่ Player Destruction ด่านที่ player ต้องสังหารอีกฝ่ายเพื่อเก็บชิ้นส่วน และเก็บสะสมให้ได้ตามจำนวนที่กำหนดไว้ เพื่อนำชัยชนะมาสู่ทีม เมื่อเริ่มเกมหรือ respawn จะเหมือนอยู่นอกตัว map และสามารถเลือกเส้นทางได้ 3 ทางว่าจะไปทางไหน ด่านนี้จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง ในทุกๆ 30 วินาที หมอผีมารัสมัสจะชี้จุดลอยตัว เพื่อให้ player สามารถไปเก็บหัวกะโหลกตัวตลกที่อยู่ตรงกลางห่วงไฟ เพื่อเพิ่มเป็นแต้มสะสม ถ้าผ่านห่วงนั้นมาได้ ก็จะได้รับ buff เพิ่มพลังชีวิต และ buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ แต่ถ้า player พลาดโดนห่วงไฟก็จะได้รับ damage เล็กน้อย และก็อาจจะทำให้ตกลงมาได้ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะด้านล่างมีแทมโปลีนอยู่ 3 อัน ซึ่งทางผู้เล่นสามารถใช้กระเด้งตัวกลับขึ้นมาได้ และทุกๆ 75 วินาที เมื่อราสมัสจะเปิดประตูมิติขนาดใหญ่ เพื่อให้เรา player นำหัวกะโหลกตัวตลกนั้นไปเติมให้เต็ม และความสนุกจะเริ่มหลังจากนี้ เมื่อทาง player เข้าไปในประตูแล้ว ก็จะได้ buff เพิ่มเลือด ความเร็ว และการกระโดดสูง ในระหว่างตอนเติมหัวกะโหลกนั้นก็สามารถสังหารอีกฝ่ายเพื่อรับแต้มเพิ่ม แล้วก็ขอเตือนเหล่า engineer สักหน่อย เพราะถ้าเข้าไปแล้วก็จะไม่สามารถวางสิ่งก่อสร้างได้ ซึ่งประตูนั้นจะถูกเปิดไว้เป็นเวลา 45 วินาที แต่ถ้าหนีออกมาไม่ทันก็จะถูกลดเลือดจนเสียชีวิต และถ้าหากว่า player คนไหน เป็นนักสะสมหัวกะโหลกตัวตลกก็จะได้รับ buff พิเศษ The Master ความสามารถนี้จะสามารถรักษาเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในอาณาบริเวณไกลๆ แต่ก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่ง คือฝ่ายตรงข้ามนั้นจะสามารถมองเห็นเราได้ พร้อมกับจำนวนหัวกะโหลกที่เรามีอยู่ จงทำภารกิจให้สำเร็จเหล่าทหารรับจ้าง เพราะความสนุกของละครสัตว์นี้คือการสังหารอีกฝ่าย Dark March ยินดีต้อนรับเราทหารรับจ้างสู่เมืองดัชมาร์ชเมืองอันสุดแสนเหี่ยวเฉาและไร้ซึ่งสีสัน และจงฟังเสียงนาฬิกาให้ดีเพราะเวทมนต์นั้นอาจจะเป็นไม้ตายของคุณ ด่านนี้อยู่ในหมวดหมู่ Attack Defense ด่านที่ทีมฟ้าต้องบุกทีมแดง และทีมแดงต้องป้องกันทีมฟ้า ซึ่งด่านนี้แบ่ง point ออกเป็น 3 จุด เริ่มกันที่จุด A ตัว point นั้นจะตั้งอยู่ในสวนนอกปราสาท ตัว point นั้นตั้งอยู่ในสวนนั่งเล่น ตรงใกล้ๆ point นั้นก็จะมีน้ำพุเล็กๆ วางประดับอย่างสวยงามแต่ดูเหี่ยวเฉา เมื่อทางทีมฟ้าทำการยึด point A ได้ ก็ต้องเตรียมตัวเข้าสู่ point B ที่ตั้งอยู่ในปราสาทชั้นนอก ซึ่งจะรายล้อมไปด้วยตึกราวบ้านช่อง ตามสไตล์ยุโรปยุคกลาง ตัว point B นั้นจะตั้งอยู่หน้าปราสาท และมีมุมอับสายตาให้เราทีมแดง แต่ถ้าหากทีมแดงยังกันไม่อยู่ ก็ต้องเตรียมปักหลักไว้ที่ point สุดท้าย ซึ่งอยู่ด้านในของตัวปราสาท ซึ่งในตัวปราสาทนั้นก็มีความซับซ้อนเรื่องความสูง แต่ก็ยังมีเส้นทางหลักที่สามารถนำไปสู่ point C ซึ่งตั้งอยู่ตรงหน้าจุด respawn ของทีมแดง จงทำหน้าที่ของคุณให้ดีเราทหารรับจ้าง เพราะการจะได้เป็นเจ้าของปราสาทแห่งนี้ขึ้นอยู่กับฝีมือของพวกคุณ เบรดเฮสตัน ความหายนะจากปีที่แล้ว เชื้อไวรัสซอมบี้ได้แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วเหล่าทหารรับจ้างที่รอดชีวิตได้เดินทางมาจุดลี้ภัยของบริษัทแมงโคแห่งหนึ่ง แต่กลับพบว่าผู้คนได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เป็นที่ชัดเจนว่าพวกเขาถูกทอดทิ้ง นี่คือคำเกริ่นก่อนเข้าด่านเบรดฮัสตัน ด่านใหม่ของซีรีส์ Zombie Infection ด่านนี้ถูกรีเมคมาจากแมนฮัตตันในโหมด MVM แต่มีหลายอย่างที่แตกต่างออกไป เพราะว่าที่นี่กลายเป็นสถานที่ถูกทิ้งร้าง เต็มไปด้วยซากตึกและเพลิงไหม้เหล่าทหารรับจ้างต้องเอาตัวรอดจากพวกซอมบี้เพราะพวกมันบางส่วนได้กลายพันธุ์อีกครั้ง และนี่คือรายชื่อเหล่าซอมบี้ที่เกิดการกลายพันธุ์ครั้งใหม่ ซอมบี้ไพโร มาพร้อมกับความสามารถใหม่ Dragon Breath ความสามารถนี้ทำให้ซอมบี้ไพโรพ่นเปลวไฟใส่ผู้รอดชีวิตได้ ซึ่งระยะการยิงนั้นก็อยู่ในระดับกลางค่อนข้างมาก และมันจะสร้างความเสียหายให้กับผู้ที่โดนถึง 26 damage และทำให้ติดสถานะติดไฟเป็นเวลา 7 วินาที และรอเป็นเวลา 3 วินาที เพื่อที่จะพ่นไฟใหม่อีกครั้ง แต่ซอมบี้ไพโรนั้นได้สูญเสียความสามารถในการโจมตีระยะประชิดไป จะทำให้การโจมตีแบบปกตินั้นไม่ติดไฟ แต่ถ้าหากว่าเหยื่อนั้นกำลังติดไฟอยู่ และซอมบี้ไพโรทำการโจมตีแบบปกติ ก็จะทำให้การโจมตีนั้นกลายเป็นแบบ mini critical ส่วน passive ของซอมบี้ไพโรนั้นก็ยังเหมือนเดิม คือซอมบี้ไพโรนั้นจะไม่ได้รับความเสียหายจากไฟและของเหลวทุกชนิด ซอมบี้เฮฟวี่ ซอมบี้เฮฟวี่ถูกลดเลือดจาก 600 หน่วยให้กลายเป็น 450 หน่วย แต่ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจไป เพราะการลดเลือดของซอมบี้เฮฟวี่ในครั้งนี้ดันไปเพิ่มความสามารถในการโจมตีแทน เพราะถ้าหากผู้รอดชีวิตได้ถูกโจมตี ก็จะได้รับความเสียหายถึง 75 damage และกระเด็นไปไกลถึง 300 หน่วย ซึ่งมีโอกาสตกลงมาเสียชีวิต และถ้าสามารถสังหารซอมบี้เฮฟวี่ได้ ซอมบี้เฮฟวี่จะ drop กล่องยาขนาดกลางไว้ให้ใช้ ซอมบี้ Medic ซอมบี้ Medic เป็นซอมบี้สายพันธุ์เดียวที่สามารถรักษาตัวเองได้ เพราะซอมบี้นอกเหนือสายพันธุ์อื่น จะไม่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้เหมือนกับปีที่แล้ว แถมซอมบี้ Medic มาพร้อมกับ passive ใหม่ Area Heal ความสามารถนี้จะทำให้ซอมบี้ที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆกับ Medic ได้รับการฟื้นฟูเลือดคล้ายๆกับเครื่อง dispenser เคลื่อนที่ และซอมบี้ Medic ก็ยังมีความสามารถเดิม ที่จะทำให้ซอมบี้ที่อยู่ในอาณาบริเวณกลายเป็นร่าง Uber เป็นเวลา 2 วินาที ซอมบี้ Spy มาในปีนี้ซอมบี้ Spy นั้นได้ปรับปรุงตัวเอง ด้วยการลดความสามารถ reveal ของตัวเอง ให้มีอาณาบริเวณน้อยลง และระบุตำแหน่งของผู้รอดชีวิตให้เหลือเป็นเวลา 5 วินาทีเท่านั้น เพื่อไปเพิ่มความสามารถ passive ของตัวเอง ให้ร่างกายของตนเองนั้นสามารถล่องหนได้ 100%ต่างจากปีที่แล้วที่เป็นกึ่งล่องหน และถ้าซอมบี้ Spy โจมตีได้จากด้านหลัง ก็จะทำให้การโจมตีนั้นเป็นรูปแบบ mini critical และจงเกาะกลุ่มและอยู่รวมกันให้ดีเราผู้รอดชีวิต เพราะสาเหตุที่พวกมันกลายพันธุ์เพราะพวกมันตั้งใจจะสังหารพวกคุณ Toxic เตรียมพบประสบการณ์การต่อสู้บนเกาะร้างนอกตัวเมืองเพื่อแย่งชิงโรงงานสารพิษ นี่คือคำเกริ่นก่อนเข้าด่าน Toxic ด่านที่ทีมฟ้าและแดงต้องแย่งชิงโรงงานสารพิษนี้ ให้ตกมาเป็นของผู้ว่าจ้างของตน ด่านนี้อยู่ในหมวดหมู่ King of the Hell ด่านที่ทหารรับจ้างนั้นต้องยึดพื้นที่ให้เป็นของตน บรรยากาศของด่านนี้ คืนที่ฝนตกนอกตัวเมือง เมื่อผู้เล่นออกมาจากห้อง respawn จะสังเกตเห็นเมืองที่อยู่นอกเกาะ ซึ่งน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองกอตแฮมเมืองของอัศวินรัตติกาลเพราะถ้ามองไปบนฟ้าเหนือโรงงานก็จะเห็นฝูงค้างคาวบินออกมา และนั่นน่าจะเป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้าของ map นี้นั้นเป็นติ่งแบทแมนอย่างแน่นอน และด่านนี้ก็มีความอันตรายอยู่2อย่าง นั่นคือเหล่าระเบิดฟักทองที่อยู่ตามหัวมุมต่างๆ และก็ยังมีถังน้ำกรดที่ตั้งอยู่ทั้งสองฝั่ง เพราะถ้าตกลงไปคุณคงจะรู้ชะตากรรมดี ทางนี้โรงงานก็ยังมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง เมื่อสัญญาณนกหวีดของโรงงานดังขึ้น มันจะมีประตูมิติปรากฏขึ้นอยู่ระหว่างกลางโรงงาน เมื่อทาง player ทำการเดินเข้าไป มันจะส่งเราไปยังอุโมงค์ทิ้งสารพิษ ซึ่งเป็นเขาวงกตและมีสารพิษอันตราย เมื่อผู้เล่นหนีออกมาจากที่นั่นได้ ก็จะได้รับรางวัลพิเศษเป็นสถานะ Uber เป็นเวลา 12 วินาที เพื่อกำราบฝ่ายตรงข้าม ไดนาไมต์ ยังจำเหตุการณ์ใน Meet the Pyro ได้หรือไม่ วันสุดแสนวุ่นวายของเราทหารรับจ้าง ที่ไม่ว่ามองไปทางไหนก็ไฟไหม้ไปหมด พอได้มีหนึ่งในสมาชิกของเราทหารรับจ้าง เป็นต้นตอของเปลวเพลิง แต่จงใช้วิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสทำลายศัตรูด้วยไดนาไมต์ที่วางอยู่บนรถเข็น ยินดีต้อนรับ player สู่ด่านไดนาไมต์ด่านที่ชิบหายวายป่วงที่ไพโรได้สร้างขึ้นไว้ และนี่เป็นด่านใหม่ที่จะเป็นโบสถ์ใหม่ในอนาคตด้วย ซึ่งด่านนี้เป็นลูกผสมของ Payload และ King of the Hell หลักการทำงานของด่านนี้เหล่าทหารรับจ้างนั้นต้องไปยืนบน point ที่เป็นรถเข็น payload เพื่อทำการยึดครองให้เป็นของตน และหลังจากนั้นก็นำ point ไปทิ้งไว้ที่ฝั่งศัตรู เพื่อทำการนับถอยหลังในการจุดไดนาไมต์ในด่านอันร้อนระอุดุจนรก มีเส้นทางที่ค่อนข้างจะจำกัด เนื่องจากไฟกำลังลามทุ่ง player Soldier และ Demoman จงระวังการเดินทางบนอากาศให้ดี เพราะหลังคาทุกที่นั้นเต็มไปด้วยเปลวไฟที่สามารถแผดเผาให้คุณสิ้นชีพภายในไม่กี่วิ และถ้าสถานการณ์มันฉุกเฉินและบรรลัยมากพอ เพราะอีกฝ่ายได้ดัน point มาถึงจุดตรงที่ระเบิดแล้ว ตรงหน้าห้องของจุดที่ respawn ของทั้งสองฝั่ง จะมีบ่อปล่อยลมร้อนที่จะพา player ไปยัง point แบบทันท่วงที และไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นตัวละครคลาสไหน คุณก็สามารถเหยียบหัวฝ่ายศัตรูได้ คล้ายๆกับการติดตั้งไอเทม Man Track และถ้าอีกฝ่ายสามารถสังหารฝ่ายศัตรูได้ศพของฝ่ายศัตรูนั้นจะ drop boost magic เมื่อเก็บมาแล้วจะสามารถทำให้เราใช้เวทมนต์ได้ เพื่อไว้ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ ที่จำเป็น ในด่านนี้จะถูกกำหนดเวลาระเบิดไว้เพียงแค่ 60 วินาทีเท่านั้น ซึ่งถ้าให้เทียบกับด่าน King of the Hell ด่านอื่น มันช่างเป็นเวลาที่แสนสั้น และดูน่าหดหู่และสิ้นหวัง ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเรากำลังเจอความชิบหาย จากไอโรคจิตที่ใส่หน้ากากบ้าไฟ ที่พร้อมจะแผดเผาทุกอย่างให้สิ้นซากอย่ามัวแต่กลัวหายนะตรงหน้า จงเปลี่ยนวิกฤตนี้ให้เป็นโอกาสซะเราทหารรับจ้าง อัลเบิร์ส ยินดีต้อนรับสู่ยมโลกมนุษย์ทั้งหลายฉันเซ็กตันเฮล CEO ของนรกที่ฉันได้ตำแหน่งนี้มาเพราะฉันกระทืบไอ้พวกปีศาจจนหมดสภาพยังไงล่ะ นี่คือเสียงป่าวประกาศของเซ็กตันเฮลหลังจากที่เขาพาทาสิ้นชีพให้กับเหล่าทหารรับจ้างทีมแดงทำให้เขาตกสู่ยมโลกและได้รับตำแหน่งใหม่เป็น CEO แห่งอเวจีรูปร่างของเซ็กตันเฮลนั้นได้เปลี่ยนแปลงไปมีความคล้ายคลึงกับจอมปีศาจ The Devil CEO ที่เคยปกครองนรกแห่งนี้แต่ดูเหมือนว่าเขาจะพาท่าให้กับบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีทำให้เซกตันเฮลนั้นกลายเป็นผู้ปกครองคนใหม่และดูเหมือนว่า The Devil นั้นอยากจะได้ตำแหน่งนี้คืนจึงได้เรียกเหล่าทหารรับจ้างทีมฟ้าที่อยู่ในขุมนรกมาจัดการกับเซกตันเฮลในด่านอัลเบิร์ตนี้อยู่ในหมวดหมู่ VSH ด่านที่เหล่าทหารรับจ้างต้องเอาชนะเซกตันเฮลด้วยการฆ่าเขาและผู้ที่รับบทเซกตันเฮลก็ต้องสังหารเหล่าทหารรับจ้างให้หมดทุกคนสภาพแวดล้อมของด่านนี้จะเต็มไปด้วยพื้นลาวาและต้นไม้ใหญ่เมื่อเริ่มเกมเหล่าทหารรับจ้างจะมีเวลาเตรียมตัวเพียงแค่15 วินาทีหลังจากนั้นเซตตันเฮลจะปรากฏตัวออกมาจากภูเขาไฟและก็จะเข้าสู่ช่วงการต่อสู้ความพิเศษของ map นี้จะมี portal ขนาดเล็กที่จะสุ่มออกมาตามสถานที่เป็นระยะเพื่อใช้ในการหนีเซกตันเฮลหรือจะให้เซกตันเฮลใช้ในการดักหน้าเหล่าทหารรับจ้างและก็ยังมีบ่อลาวาที่หาก player ทำการไปเหยียบก็จะได้รับสถานะการติดไฟเป็นเวลาไม่กี่วินาทีส่วนความสามารถต่างๆของเหล่าทหารรับจ้างและเซตตันเฮลก็เหมือนกับโหมด VSH ทั่วไปเพียงแค่เอฟเฟกต์ของเซตตันเฮลนั้นจะมีการ reskin เท่านั้นและจงเตรียมกระสุนและระเบิดให้พร้อมเหล่าทหารรับจ้างชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาเขาล้มจอมปีศาจด้วยตัวคนเดียวและจะเคี้ยวพวกคุณให้แหลกเหมือนกับขนมเขาเคยเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีและตอนนี้เขาก็เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในอเวจีชื่อของชายคนนั้นมีชื่อว่า
เซ็กตันเฮล
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับ 7 ด่านใหม่ที่พี่เรและทีมงานนั้นเอามานำเสนอ ซึ่งพวกเราใช้เวลาให้น้อยที่สุดในการทำคลิปนี้ตั้งแต่ก่อนเกมจะอัปเดตตั้งแต่ 10 ตุลาคม ซึ่งทุกคนยังสามารถเล่นโหมดนี้ได้จนกว่าจะถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนก่อนที่ตัวเกมจะหมดกิจกรรมฮาโลวีนก่อนจะจากกันไปพี่เรดก็ขอฝากช่องพากย์ใหม่กับ ShinRedFour ช่องพากย์ใหม่ของ RedFourChannel หลังจากที่ช่องเก่าของเราถูกแฮกไป เรากลับมาเริ่มต้นใหม่กันตั้งแต่ศูนย์มุ่งจุดมุ่งหมายใหม่ที่มากกว่าเดิม และก็ผลงานชิ้นใหญ่ที่สุดในชีวิตของพี่เรด mod Scout พากย์ไทย mod ที่ทำมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ สามารถดาวน์โหลดได้บนลิงก์ description ด้านล่างที่GAMEBANANA เท่านั้น และถ้าใครอยากหาเพื่อนเล่น TF2 ด้วยก็มาที่ Discord ของเราได้ที่ RedFour ครับชุมชนของ RedFourChannel ที่จะเต็มไปด้วยเหล่า player มากหน้าหลายตา สามารถตามเข้ามาได้ทาง description ด้านล่างครับ และผมก็ขอให้ทุกคนสนุกกับตัวเกม ในช่วงกิจกรรมหวีดสยองนี้ และพบกันใหม่กับเกม Team Fortress 2 อัปเดตครั้งหน้าครับ